ถ้าคุณเป็นคนชิคๆและถ้าคุณเป็นคนติด glam เราจะพาคุณมาเป็นเจ้าของบ้านแบบติด glam กับบ้านโมเดิร์นหลังนี้บ้านที่มีโถงหน้ากว้างจอดรถได้สองคัน
นี้ จอด
มีตู้เก็บของครบครันประตูดิจิทัล
มี ประ
door lock ความปลอดภัยเป็นเลิศและบ้านที่พื้นที่ที่ในบ้านแบบ
ความ และ
Open Space ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์โถงรับแขกกว้างโถงเพดานสูงโปร่งครัวเรียบหรูวิวตอนทานข้าว
โถ เจ้า วิว
มองเห็น courtyard กลางบ้าน ประตูหน้าต่างบานใหญ่เปิดรับลมและแสงธรรมชาติแบบ
เปิด
Eco House สบายแต่ละห้องว่าจะเป็น
เย็น ใน ไม่
Master Bedroom ห้องนอนห้องที่ สอง และห้องนอนห้องที่ สาม ก็ได้สัมผัสถึงพื้นที่สีเขียว ธรรมชาติได้ทุกห้อง ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยล้าจากการทำงานอย่างหนัก คุณก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
คุณ
และผ่อนคลายนอนหลับพักผ่อนอยู่บนเตียง หก ฟุต และวิว courtyard ได้อย่างมีความสุข และห้องนี้มีห้องน้ำแบบส่วนตัว และห้องน้ำส่วนกลางที่ตกแต่งแบบ black and white สุขภัณฑ์พรีเมียม ไม่มีตกเทรนด์แน่นอน และถ้าอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ก็มาที่บ้านรื่นรมย์สารภีเชียงใหม่ได้เลย อย่าลืมกดใจกดติดตามให้ด้วยนะ